เรียกได้บรรยากาศการเลือกตั้งคึกครื้นกันมาก ล่าสุด แต้วณฐพร โพสต์นายกจ๋า ดารามาแล้ว เข้าคูหาใช้สิทธิเลือกตั้ง 2566 วันที่หลายคนรอคอยมาถึงแล้วสำหรับวันที่ 14 พฤษภาคม 66 การเลือกตั้งครั้งใหญ่ในรอบ 8 ปีที่ต้องบอกเลยว่าประชาชนต่างตื่นตัวออกมาใช้สิทธิออกเสียงเลือกตั้งกันอย่างพร้อมเพรียงทั่วประเทศ รวมถึงคนบันเทิงที่ทยอยออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทางด้านนางเอกสาวคนดังของช่อง 3 อย่างแต้วณฐพรออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งแล้วเป็นที่เรียบร้อย ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งงานนี้ทางด้านแต้วณฐพรได้ออกมาโพสต์รูปภาพเข้าคูหาใช้สิทธิ พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า นายกจ๋าดารามาละนา